อู้บักหอย มีแต่หน่วยใหญ่ๆมื้อแลงว่าสิอ่อม เหม็นหยังวะ เหม็นบักหอยบ่ หอยเน่าบ่ฮึ ก็บ่ได้เน่า ฮึ บ่เน่า ฮ้วย บักหอยเน่า บ่เน่า อืม เอ้า แม่นหยังพ่อใหญ่มาบ่ให้ซุ้มให้เสียง
มีหมักหอยอยู่บ่แม่ใหญ่
ฮ้วย ก็มีอยู่แหละพ่อใหญ่
ขอไปออมจักกำดีกว่า
โอ๊ย วางกำนี่แหละ
โอ้แมงวันตอม หอยเน่าบ่แม่ใหญ่
จักแหล้ว
ก็บ่ได้เน่าแล้วล่ะเนาะ
ฮ้วย
หอยขัว
เออ
บ่ได้เน่าเด้อล่ะขอซะพอดีล่ะส่ำนี้
อยากได้ก็เอาโลดแหล้วพ่อใหญ่
แต่ว่าเหม็นเนาะ แมงวันตอม โอ้อากาศหนาวเจ้าได้อาบน้ำอยู่บ่แม่ใหญ่
หือ
เจ้าได้อาบน้ำจักมื้อแล้ว
โอ้ย ผู้ใดเพิ่นสิอาบล่ะพ่อใหญ่ ไผสิเอาชีวิตไปเสี่ยงกับน้ำขันเดียวล่ะพ่อใหญ่
โอ้บ่
อืม
อืมๆๆข้อยเมือก่อนเด้อซั้นเด้อขอบใจหลายๆ
เออ
ได้หอยมาออมแล้ว
เออ เออ
ข้อยว่าบ่ได้เหม็นหอยนี่ แม่ใหญ่บ่ได้อาบน้ำหลายมื้อละคือสิเหม็นแม่ใหญ่หั้นละข้อยเบิ่งแมงวันตอมเลยวะ น้ำบ่อาบน้ำบ่อาบ